สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินตอนเย็นๆของวันที่ สิบสอง นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาขอพรขอโชคลาภนะครับ ก็เป็นเวลาประจำของแอดมินนะครับ จะมาจุดธูปจุดเทียนให้ปู่องค์ดำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็จุดบ่ได้นะครับเด้อเพราะว่าลมแรงมากนะครับเมื่อวานนะครับ ลม ลมแรงมากสองมือสองคืนนะครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้ รู้สึกว่า ลมก็จะเบาลงนะครับ แอดมินก็เลยจะจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับ กับปู่องค์ดำนะครับ ก็ขอขอบคุณสายบุญนะครับ คุณพี่สมพรนะครับที่ร่วมทำบุญมานะครับ ก็ขอให้บุญกุศลของพี่สมพรนะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าด้วยครับเด้อก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับพรุ่งนี้นะครับ ไปตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ปู่องค์ดำเขียนให้สามสามแต่ว่าตัวที่สามชัดเจนนะครับ เป็นขีดอยู่ข้างบนนะครับ บุญธรรมกระเดาเป็นเลขห้านะครับโปรโชคดีเด้อปู่เด้อ บุญธรรม จัดไปสามสามห้านะครับ จริงๆถ้าผู้ใดวิเคราะห์เป็นนะครับ เพราะว่าปู่มันขีด คล้ายๆเลขหนึ่งนะครับ ขีดเดียวนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ก็น่าจะได้สามตัวนะครับ คุณสมพรบอกว่าโชคดีกับปู่องค์ดำนะครับ ก็ขอขอบคุณเนอะพี่สมพรนะครับ ที่ร่วมทำบุญมานะครับ ซื้อผลไม้ให้กับปู่องค์ดำนะครับ อ่ะมื้อนี้เรามาขอพรขอโชคลาภไปนำกันนะครับ กับปู่องค์ดำนะครับ แต่เกตังเพิ่นขอเพิ่นขอตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่ก็ยังบ่รู้ว่าเลขเกตังเพิ่นได้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ ไปถามเกตังเบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้แอดมินจะมาตุดจุดธูปคือเก่านะครับ จุดธูปขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ได้ซื้อผลไม้นะครับซื้อแตงโมมานะครับมื้อนี้ ก็ซื้อน้ำนะครับ มาถวายให้กับปู่องค์ดำนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเดี๋ยวขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำลาววันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ติดตามรับชมนะคะ
สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็ขอโชคดีพรุ่งนี้ก่อนนะครับ วันที่ สิบสี่ เดี๋ยวแอดมินจะขอนะครับ ขอไปรัฐบาลไทยกับปู่องค์ดำนะครับสำหรับตัวเลขลูกกอกแมวของปลำนะครับหลายๆท่านถามหานะครับตัวตัวเลขลูกกอกแมวของปลำนะครับปลำเพิ่นว่าปูจะเดินทางมาวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ปูเพิ่นจะมาทำพิธีให้นะครับขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของรัฐบาลไทยนะครับก็รอติดตามนะครับเด้อปูเพิ่นปลำเพิ่นบอกผมเด้แต่ว่าผมก็บ่ได้คุยกับปูด้วยครับเด้อปูเพิ่นว่าจะมานะครับในวันที่สิบสี่จะมาทำพิธีขอลูกกอกแมวกับป้ารำนะครับอ่ะรอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับสำหรับตำลาวนะครับของป้ารำนะครับลูกกอกแมวป้ารำว่าให้เพิ่นพักผ่อนซะก่อนเนาะครับเนาะแอดมินก็บ่อยากรบกวนเพิ่นนะครับก็ขอโทษด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมวนะครับของคุณป้ารำนะครับเพราะว่าป้ารำเพิ่นก็บ่สะดวกนะครับเพิ่นว่าอยากให้ลูกกอกแมวพักผ่อนนะครับรอเอาวันเดียวนะครับในวันที่สิบสี่เดี๋ยวปู่เดินทางมาจากอุดรนะครับรอติดตามน้ำกันด้วยครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตัวเลขของลูกกอกแมวนะครับเพิ่นจะได้ตัวใดนะครับแต่ปลาล่ำเพิ่นกาดเพิ่นจะว่ามาจะมาทำพิธีท้องหน้านะครับถ้าปูเพิ่นมาอีดีนะครับ จะจัดโต๊ะให้ปูนะครับเดี๋ยวจะเอาเอาโต๊ะมาให้ปูนั่งอยู่ท้องหน้านะครับเพราะว่าใกล้ๆกันนะครับห่างกันประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยครับจากงานปลาล่ำมานะครับจุดบริเวณนี้นะครับอ่ะก็รอติดตามตัวเลขของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับเดี๋ยวปู่จะมาทำพิธีให้นะครับในวันที่สิบสี่นะครับถ้าปู่เพิ่นมากก็สาธุเด้อปู่เด้อก็อยากได้โชคได้ลาภนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ
ก็ย้ำนะคะย้ำตัวเลข
จะมาขอพรขอโชคลาภให้ปู่องค์ดำไปตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับสิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ย้ำนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวแอดมินจะไป
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอ
จุดธูปคือเก่านะครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็หนึ่งสามสำหรับตำราวนะคะเจ๊ตังก็จับปิงปองได้หนึ่งสามนะคะแล้วก็
อืมแสดงว่าเด็กเก็บตังค์บนเขาเด็กครับ
ส่วน เลขเอ่อเลขเอ่อเลขทูบนะคะก็จะเป็นหกหกห้าแปดนะคะบางท่านก็มองเป็นหกห้าเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะแล้วก็พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะใครเข้ามาก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นชัดหรือเปล่านะคะ
ไปตำล่ามืออื่นเก็บตังค์จุดธูปได้ตัวใด
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม จุดธูปไปหนึ่งสาม เพิ่นให้สองตัวนี่บอกครับ
จุดธูปได้หนึ่งจุดธูปได้หกห้าแปดหกห้าเก้า
หกห้าแปดหกห้าเก้าจับปิงปองในหนึ่งสามอ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ ที่เจตังเพิ่นมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ แต่แอดมินจุดไปนะครับที่ผ่านมานะครับ มันเป็นเลขสามสามตัวที่สามบชัดเจนนะครับ บุญธรรมกระเดาไปอาจจะเป็นสามสามห้า สามสามเจ็ดนะครับ แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็โชคดีนำนะครับ เพิ่นก็รวมทำบุญนะครับ ได้ซื้อผลไม้มาถวายให้ปู่นะครับ คุณพี่สมพรนะครับ หรือว่าคุณแม่สมพรนะครับ ขอให้บุญกุศลของคุณแม่นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ไปตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่มีลมไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจุดเทียนอีกไหมไม่อีกนั่นเห็นบ่ งานบ่ติด แต่ลมแรงมาสองมือนะครับเหมือนกันมีลมคือเก่านะครับ ฮะปู เอาแสงนีออนเด้อปูมันนี่ เทียนจุดบติดนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ สาธุเด้อปูเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคลาภนะครับให้ไปตำลาวเด้อปูเด้อตำลาวมืออื่นนะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์ที่สิบสามนะครับ ปูให้จุดใส่ถูบคือเก่าเด้อเขียนใส่ถูบคือเก่าเด้อปูเด้อขอให้แตกสามตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ให้ปูเขียนใส่ธูปดอกนี้นะครับขอให้แตกสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมาปูเขียนให้เป็นปริศนานะครับปูเขียนให้สามสามนะชัดเจนนะครับตัวที่สามไม่ชัดเจนนะครับขอให้มันจันทร์ที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ปูเขียนให้อย่างชัดเจนเด้อปูด้วยขอให้แตกสามตัวนะครับ มันมีลมไหมครับจริงๆแอดมินเงิน ว่าจะจุดธูปจุดเทียนให้ปูนะครับ ตอนนี้นิ่งเลยนะครับเดี๋ยวจะลองจุดใหม่ให้อีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเกตตังนะครับเป็นจุดธูปขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับเป็นในตัวเลขตัวนี้เด้อครับเด้อ ให้เบิ่งเอานะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวเลขปิงปองนะครับจะเป็นตัวเลขหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ ตอนนี้ ลมนิ่งนะครับ จะลองจุดธูปเอ้ยจุดเทียนให้ปูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเทียนจะติดบอลนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ขอให้สว่างไสว พรุ่งมื้ออื่นก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อปูเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคลาภนะครับ ให้ตัวไหนนะครับ เอาชัดๆเด้อปูเด้อ อ่ะตัวแรกปู่เขียนให้แล้วนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ สรุปแล้วตัวแรกเป็นปริศนาอยู่นะครับ เป็นเลขเก้าหรือเปล่าครับ อ่ะผู้ใดเห็นเป็นตัวใด ก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ไปตำลาวกับปู่องค์ดำพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมนะครับ ปูเขียนให้ชัดแน่ปูลูกหลานแห่งปึกแห่งหนาอยู่ ปูนายอย่าให้โชคนะครับเพราะว่าล่ม ล่มนิ่งนะครับมันนี่ สาธุเด้อปูเด้อ ขอให้แตกสามตัว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะตำลาวเนาะ เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าปิดเอ โทรศัพท์ไว้เนาะพอดีแอดไปรดผักนะคะเมื่อกี้เนาะ อ่าเดี๋ยวสำหรับตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะคะ ตัวเลขก็จะเป็นตำลาวนะคะ ที่เจ๊ตังขออันนี้จะเป็นงวดที่สี่นะคะ งวดแรกก็อะไรนะ มัน หกสี่เนาะหกสี่แล้วก็ แต่รู้ว่าสามงวดติดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่สี่นะคะ หนึ่งสามแล้วก็ หก ห้าแปดบางท่านก็เห็นเป็นหกห้าเก้านะคะ ใครก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องเนาะ ยังไงขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่เข้ามาเนาะเดี๋ยวยังไงแอดจะขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีจ้า
ตัวแรกปูเพิ่นเขียนบ่ชัดเจนนะครับ แต่แอดมินเห็นเป็นเลขเก้าด้วยครับเด้อเก้าตัวที่สองชัดเจนมากนะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สามนะครับ ปูเพิ่นเขียนให้ตัวใดนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ให้ไปตำลาวเด้อปูเด้อตำลาวในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ แต่ปู่เพิ่นใจดีดอกมื้อนี้
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แววตาของ
กันลืมนะคะพรุ่งนี้เนาะวันที่สิบสาม
ปู่นะครับ เพิ่นบ่ดุดันนะครับ
สิบสาม จับปิงปองยังได้เหมือนเดิมนะคะส่วนเลขธูปนะคะก็จะเป็น
สังเกตแววตาปู่เด้อครับเด้อ เทียนกะ
หกห้าแปดหรือว่าหกห้าเก้านะคะ
ขนาดล่มๆแรงๆไม่ขอพรปู่นะครับ ขอให้จุดเทียนติดนะครับ ปู่เพิ่นก็ ให้ติด ทุกอย่างนะครับ สว่างไสวนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามนะครับ ปู่จะเขียนให้ตัวใดนะครับ ปู่องค์ดำมันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สาธุเอาเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ มารอลุ้นตัวที่สามนะครับ ตัวแรกปู่เขียนให้เป็นเลขเก้านะครับ ที่แอดมินมองเห็นนะครับ หรือท่านใดนะครับที่มองเห็นเป็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับตัวแรกไม่ชัดเจนนะครับ แต่ตัวที่สองชัดเจนนะครับ มารอลุ้นตัวที่สามนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอปู่ไปตำลาวเด้อปู่เด้อ กลับมาสมาเป็นปูบัดนี้ ตัวที่สองมาเป็นนาปู สาธุเด้อปูเด้อ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับเก้าศูนย์สี่นะครับที่ชัดเจนนะครับ ที่แอดมินมองเห็นนะครับ อ่ะซอยกันเบิกนี้นะครับเด้อ ตรงกลางคือตังปูมานั่งเบิ่งเอาเด้อครับเด้อปูเป็นยังนอกปูสาธุเด้อปูเด้อขอให้เป็นตัวเลขเก้าศูนย์สี่เด้อปูเด้อเก้าศูนย์สี่นะครับก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสี่สี่เก้าและศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับให้ไปตำลาวมืออื่นเด้อปูเด้อให้ไปตำลาวเด้อมือมืออื่นนะครับในวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดผิดหวังในงวดที่ผ่านมานะครับปูเพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขสามสามตัวที่สามเป็นปริศนานะครับแอดมินก็เดาไปเป็นสามสามห้า สามสามเจ็ดนะครับขอโทษเด้อปูเด้อผลรางวัลมันออกสามสามหนึ่งนะครับขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อลูกหลานก็จะซื้อผลไม้มาถวายปูนะครับเอาจะจัดโต๊ะใหญ่ให้ปูเลยถ้าออกตัวนี้เด้อปูเด้อเก้าศูนย์สี่นะครับเก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้านะครับขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อก่อนจะลงคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับล่าสุดนะครับคุณพี่สมพรนะครับได้ร่วมทำบุญซื้อผลไม้ให้กับทางปู่นะครับก็ขอขอบคุณคุณยายลุนด้วยนะครับขอขอบคุณคุณคุณแม่นานะครับคุณแม่นาคุณประเวศด้วยนะครับที่ได้ร่วมสร้างหลังคานะครับคุณประเวศนะครับช่วยสร้างทำหลังคาให้กับปู่องค์ดำไม่ได้ตากแดดตากฝนนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อปู่เขียนให้นะครับเก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้านะครับก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์และเก้าสี่สี่เก้านะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับกับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับขอโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อปู่มื้อนี้บ่มีลมพร้อมนะครับสว่างไสวนะครับสาธุเด้อปู่เด้อสาธุสาธุนะครับสวัสดีครับ